สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้อง มึงครับพายุเข่าสามสี่มือ ฝนตกติดต่อกันน้ำท่วมอีกแล้วครับผม ยางหาหมองใส่เบ็ดกับใส่ยากครับ บ่มีคู่คันแท้ยางเลยน้ำท่วมครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาใส่คือเก่าครับนี่เป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้อง ใส่หมองมันน้ำท่วมนี่ละ หมายน้ำท่วมครับมื้อนี้จักสิหมานบ่ดอกครับผมแต่ว่าก็ สิย่างไปใส่น้ำขางคู่ห้วยไปนี่แหละครับ จังค่อยมายามน้ำกันเด้อพี่น้องใส่มาได้ประมาณยี่สิบกว่าหลังแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่มันแล้วนะครับสีคำก่อน จังถยามน้ำกันครับผม พี่น้อง ย่างก็มาถือครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับข้อน้อย ใส่บ่ทันเบิดดอกครับหาหม่องใส่บ่ได้น้ำท่วม เหลืออยู่ยี่สิบ เหลือยี่สิบสี่หลังครับ ใส่เบ็ด ประมาณเก้าสิบหลัง นี่ครับตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวน้อย แต้มที่สองแล้วเด้ครับ ว่าหันกับตัวน้อยก็นี่ครับเลยบ่ไทย เก็บกันครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม โอ้ยบ่ได้เอาขา ตั้งกล้องมากครับ รุ่นเดียวกันครับ ปลารุ่นใส่หน่อยๆบ่ใหญ่ครับผม แต่ว่าขั้นทางหนาส่งคือมันดินนี่ละ ส่งคือปลาถือคือมันเขียดดินวะล่ะพี่น้อง <laughs> ไปลองยางไปเบิ้งครับผม มันแห่งดินแห้งนะเขียดคือสิดินแห้งจ้ะ โอ้ขั้นเบ็ดหมูโอ้ยถือปลาได้แท้ เห็นปะ ถือปลาครับผม ปลาโคหน่อยคือเก่าแล้วเนี่ยมึงแม่นอีหลีครับ ถือเลี้ยงกัน มีแต่ตัวน้อยๆครับผม <laughs> เอาไปปลดที่พุ่นละ นี่ไหมตัวปลาไหม พอดีแล้วครับเลยปิ้งกินแรงครับกินกับข้าวแรงกลับไปนี่ก็ไปดังไฟปิ้งพอดียังค่อยมายามครับผม เก็บกันครับ พี่น้อง ยามจักรอบกันครับผมยังค่อย ไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินครับ ปุ่นทั้งหนาถือแล้วครับผม จะปักขอหน่อยแล้วครับแม่มึง ดึงแห้งอยู่ดึงแห้งอยู่ อุ้ยว่ามันปลาขอหน่อย โอ้ยขอใหญ่ขอใหญ่พี่น้อง ขอใหญ่ขอใหญ่ ตัวงามอยู่ครับผม โอ้ โอ้เบ็ดหัก นี่พี่น้อง เก็บบ่ทันครับเบ็ดหักเลย อ๋อคันเบ็ดหักขาดครึ่ง โอ้โห ปุ่นตับ ดัมโบใหญ่ สุดยอดครับผม อืมนี่เลยครับผม โอ้ ตัวนี้ไหม โอ้หมันละครับผมมันมันถือปลาโคน้อยดึงค่อยๆนึง โอ้เกือบเอาบ่ทัน เบ็ดหักอืม อ่าหมันแล้วครับผมแต้มแรกแหกหมานครับ ไอช่อนใหญ่ สุดยอดครับหมานหมานพี่น้องแจ๋วครับผมเก็บก่อน ถอดคันนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคันนี้ไปใส่ไว้แทนครับ หามันมีตัวใหญ่มา กินอีก แต้มแรกแหกหมานบักใหญ่เลย <laughs> ว่ามันถือปลาคอน้อย มันมันอีกเด้อ ถือแล้วครับผม โอ้ยเห็นตัวปลาแล้วก็ <laughs> ไอ้ช่อนน้อย มันได้ก็เอามันละ ว่าจะถือครับ ถือหลายก็ได้หลายเองแหละเนาะพี่น้อง แต้มสองครับผมนี่ จะโตกินเล็กๆ เก็บครับผม ดินดีเถอะเขียดตัวนี้ กบหลายเด้อพี่น้อง มันเต้นลงน้ำกันแท่น้ำท่วมไหมครับ อืม อืมนี่ห้อยหลุด ไม่ถือแต่หลุดแล้วครับ โอ้ เฮ็ดหลังนี่ไหม ไปสั่นล่ะพี่น้อง จมลงใต้น้ำพุ่นนะน้ำไหล โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนครับผม โอ้โหโอ้ยน้ำขึ้นเลิกแท้ จมถ่วมบูดเลยบ่ นี่ก็ดึงลงคักแท้ โอ้ยถือปลาครับจับถือตัวปลาเหรอ ไอช่อนใหญ่อีกแล้วพี่น้อง พูดนะ เห็นไหมครับ เห็นไหม พี่น้องพูดนะ เกียบมันตายแล้ววะนี่ จมน้ำ ไอช่อนใหญ่อีกแล้ว เกี่ยวยังไงล่ะ นี่ครับ โอ้โหสวยเลยครับ เดี๋ยวผมปลดปลาขึ้นมาก่อนครับเกี่ยวข้าพด อ่ะเรียบร้อยครับผมขึ้นมาละ ช่อนใหญ่เออหมานอีกแล้วครับผมแต้มสองตัวใหญ่ โอ้โห เขียดก็ยังอยู่พี่น้อง พูดนะ ตัวงามอีกแล้วครับผม เก็บครับเก็บ ไปอีกแล้วหลังนี้ บ่ดึงบ่ตึกบ่ตักพี่น้องพูดนะขั้นเบ็ด เขาไปในป่าพูดนะ โอ้เห็นแล้วครับ โอ้ปลาคนน้อย ขาวๆพูด น้ำก็ลึก ขึ้นหลากไปไกลใช่ ช่อน ช่อนปอกหน่อย <laughs> นี่ครับ แต้มที่สี่ ตัวหน่อยก็เป็นแต้มที่สองครับ ใหญ่สองเล็กสอง หมานที่เก้าครับผม ข้างหน้าปลายเบ็ดจมอีกแล้วครับ โอ้เขียดหลายเลย น้อง เบ็ดจมน้ำอีกแล้ว ข้างหลังบ่อถือครับ โอ้นั่นดีเห็นแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้อีกแล้ว ตัวงามๆครับผม สวยสวย ยอดครับพี่น้องตัวนี้งามอยู่ครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ซ้ำสองตัวแรกแล้วครับ กำหัดกำลังกำหัด เก็บครับผม โอ้หลังนี้ถืออีกแล้วครับพี่น้องยางไก่ครับ เนี่ยบ่เห็นเบ็ดมึงเบ็ดมันแหนบมันน้ำขางกันแท้นี่ คนตายเราที่ใต้น้ำคน ขาวขลันอยู่ ตายง่ายเลย นี่ครับตายซ้ำ หมันคือเก่าละเอาคือเก่านี่ละพอดีเลยสิได้ไป ปีนี้นะเขา โอ้มีหดแม่ครับมึงโตนที่มันอยู่น้ำปูครับพี่น้องมึงนี่ เก็บครับผม ขั้นนี้แห่งคักครับผม โอ้พูดอะ เห็นบ่พี่น้อง ผมลงพุ่น โอ้บ่อยู่ซ้ำ อืม บ่อยู่ครับผม เป็ดตราดาวเบอร์สิบสองเนี่ยพี่น้อง มันดวงมันน้อยมัน มันคมดีแต่ว่ามันหลุด หลุดไวครับต้องมันมันยามเอาครับ ถ้า มายามสากยิ่งสี่แหละครับหลุดหลุดง่าย มันคม ดวงดวงเบ็ดมันน้อยครับ เสียบเงี้ยวครับผม นี่เอาอีกแล้ว ตัวงามๆ โอ้กินเขียดลงในท้องพุ่น โอ้ยเบ็ดลงในท้องพุ่นพี่น้อง ไม่สิปลดได้ไม่ได้ตัดเข้าเสียกเบ็ดเลย อ่ะจัดการมันก่อนครับผมมานี่คือเก่าละ โอ้ยพี่น้องข้างผมถือแล้วครับ ใส่ไว้หลังเดียวหมุนแท่น้ำท่วม แต่ว่าผมเห็นกบมันเต้นลงเด้พี่น้องมันเป็นกบถือดิ <laughs> อื้อกอเขามุนนี่เลย กอหญ้ามุนนี่เลยแบบนี้โอ้แม่นกบติพี่น้องผมว่า แม่นยังไงนี่ยังไง เห็นตัวเห็นตัวหัวโอ้ปลาปลา ปลาโคนี่ โอ้ปลาโคนี่แล้วพี่น้อง เห็นตาหาง เห็นตาหางครับผม ไอช่อนใหญ่อีกแล้วโอ้น้ำเนี่ย โอ้ยดึงแห้งแท้ดึงแห้งแท้ เบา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  เบาเบา เบาเบา โอ้ตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เออ แลมโบ้ใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่กว่าหมูเลย ปาดปาดปาด โอ้ยพี่น้องบักใหญ่เลยครับผม อืม เอ้ย แห่งยันขาดแห่งยันรุดอยู่ว่าหันนี่ โอ้ขึ้นไปอีกก่อนครับขึ้นเทิงคู่หวยก่อน โอ้โห สุดยอด อ่าหมานคือเก่าครับผมหมานหมาน อืมพี่น้องกำบ่หุ่มเลยครับผม <laughs> เก็บก่อนครับผม ยินเหล็กแห้ง จะตัดขั้นเบ็ดอีกคือเก่าแหละครับ ตัดเสียคือเก่าละ มันกินเหล็กครับผม โอ้พี่น้อง นี่ครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วถืออีกแล้วข้างหน้า ข้างล่าง แต่ว่าดึงบ่แห้งหรอกครับ โอ้ โอ้ปลาช่อนตัวงามๆอยู่แล้วพี่น้อง ตัวกำลังงาม ตัวตรงอยู่ หลุดพอดี <laughs> หลุดเบ็ดพอดีครับ โอ้เดี๋ยวมันเอาว่าท่านตัวนี้ ตัวงามอยู่ หมานอีกคือเก่า แม่นยังล่ะ แม่นยังถือแม่นยังลากเข้าไป โอ้ยบ่ถือมาอยู่ซ้ำ รุดแล้วล่ะครับ เอ้าอยู่อยู่ โอ้ ปลาคอ ว่ามันบ่อยู่ครับผม อืมเจ็บมันบ่ได้แต่เจ็บมันดึง เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ตัวปลา โอ้เกือบมันดึง <laughs> ไอช่อนปักน้อย ถึกสองตัวเลยครับหลังนี่ ยามวางไอ้ใส่เสียเลยยางกลับกระถือ มันมีกระถือละ ช่อนปักช่อนปัก มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ ยามรอบแรก เกียบเต็มกับสร้างยามสร้างหน่อย <laughs> อู้ย เปลี่ยนออกแล้วแต้มหนึ่ง นี่ครับ นี่บักลำโบใหญ่ครับ เอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย สุดยอดครับผม ลำโบแต้มแรก เอ้า ตายซ้ำ กำลังเหี่ยวๆ ครับ ตัวนี้ส่งสิบ่ยั่งหรอก บ่รอดแท้ ถืออยู่หม่องกัน ทางน้ำไหล โอ้นี่ครับนี่ตัวนึง ลำโบใหญ่อีกตัวนึงครับนี่ นี่ลำโบเบ็ดฮักนะ <laughs> ตัวสวยงามๆครับ นี่ตายไว้ ย่าง โอ้ยหลายแต้มนี่ตัวนี้ หมด เรียบร้อยครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ผลงาน ลองเบิ่งกัน หมานอยู่หมานอยู่ ตัวใหญ่ ลำโบสามตัวเหรอพี่น้อง อ่ะเห็ดอยู่เห็ดกินกันครับหิวเข่าวละ ยังค่อยไปยามกันอีก กองไฟเฮา อู้พี่น้อง สปอตไลท์ครับแจ้งจ้างปางขึ้นนี่ <laughs> มาใส่ตรงกับวันออกพรรษาพอดี วันพระก็มาหาเขาไปทำบุญเจ้าของมาทำบาปแล้ววันนี้ <laughs> พี่น้องปลาเผาครับว่าเป็นปลาย่างนี่ ปลาเผาดำปื้อเลยครับลืมมึง กินข้าวนำกันเด้อครับกินแล้วก็สิไปยามเบ็ดเอาอัน หมูเบ็ดเหลือไปเสียบใส่ไว้อีกครับ เสียบแท่นหลังที่ ถือปลาคอเนี่ยตัดตัดเบ็ดก็ไปใส่แท่นไว้ มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับนี่แหละ ปลาเผากับแจ่วปลาแดกครับผม กับลูกโดดนี่แหละก็ผัก กินข้าวนำกันนะครับกินแล้วก็สิไปยามเอาเบ็ดไปใส่เพิ่ม ตอนไปใส่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหรอกถ้ารอ กูเบ็ดนำกันมื้อเช้าเด้อครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวกันครับผม กระปู ดองปูขี้มันมันพี่น้อง อ่ะพอกันมื้อเช้าเด้อครับผม เอาพี่น้อง เช้ามืดแล้วครับใกล้สิแจ้งละได้เวลาไปกูเบ็ดกันเด้อพี่น้องครับ ไปกันเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วแต้มแรกรอบเช้า เออเออเออรวดน้ำ นี่ครับ ไอช่อน ปักหน่อย <laughs> เดี๋ยวว่าเย่เลยครับ แต้มสองครับ คดถึงงองสิล่ะ ตัวคืององสิพี่น้อง <laughs> ผมมีแนวเกี่ยวแนวพัน อ่าปลดออกเริ่มตรงแล้ว <laughs> มานี่แล้วครับ ปาดถอดหลังนี่พี่น้อง ไปขึ้นเบ็ดจม แต่เออถืออยู่ อยู่อยู่ครับ มีดินอยู่ ก็จะตัวบ่ใหญ่หรอกครับ อ่า คนหน่อยอีกแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยวยังมินมิน แม่งครับสิรุดเหรอ มานี่ละแต้มสามครับ พี่น้องขั้นนี้หลังเบ็ดหักขึ้นครับ แต่ว่าข้างนานเสียงดินปั้วๆอยู่พี่น้อง น้ำลงแห้งครับ ข้าวเดียวครับ เขียดข้างโคกสุดสุดตัวรถ ไปลุ้นกันพี่น้อง เสียงดินแห้งอยู่เด้ หมอกจัดหมอกลงหนาอีหลีครับ แนมเกือบเห็นทางว่าหัน อู้ยกอเข่า พี่น้องกอเข่า เห็นแต่ตัวขาวกระเลือนยุ่น เกี่ยวไปแบบนี้ โอ้โห เปียก นี่แหละ มาแล้วโอ้ตัวงามครับ มาแล้ว นี่ นี่ ใส่สวยๆ ตัวงามๆแต้มแรก โอ้แบตก็สิหมด แบตก็สิเบิดครับ โอ้กินเลิก เดี๋ยวตัดอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่มันบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หมอกโอ้ยหนาตึบ เก็บครับผม เบ็ดเกี่ยวครับเจ้า อ๋อจุ่มปอเขา จอหยาพี่น้อง โอ้อยู่บนเนาะเนาะ โอ้ยมันรุดแล้วตัวนี้ โอ้อยู่อยู่ครับผมอยู่อยู่ ตัวงามอยู่ครับ นี่ กำข้อไปก่อนละมันสิรุด <laughs> ไก่รุดละ งานอีกแล้ว ตัวสวยๆ กินบ่เลิกครับ ก็ขอบปาก ตัวงามครับ กินเลิก อ่าเก็บครับผม กินเลิกแห้ง เอ้าถือกบด้วยพี่น้อง อ้าหมานกบอีกแล้ว ว่ามันถือปลาไหม นี่ ฮ่า กบตัวใหญ่อยู่ครับ ดินจะจะจะยอมเทียนปลาดิน ถือกบเสย ตัวพ่อปนนี่แหละครับ เบ็ดจุ่มๆอีกแล้ว เอาถือเพื่อน โอ้ยชันหน่อย รอบเศร้ากับพ่อใดอยู่ครับพ่อมันๆอยู่พี่น้อง พ่อเด็กปลดเรื่อยๆอยู่ครับ แบตกับสิเบิร์ดครับต้อง ประหยัดแบตนะเหลือหน่อยๆนึงครับ หมดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดเหลือหลังสุดท้ายข้างหน้า พอถือครับหมดแค่นี้ละ บาท ไปสรุปผลงานกันเด้อพี่น้อง ผลงานจะเป็นยังไง ได้หลายได้หน่อยปานใด พี่น้องเบิ่งผลงานตอนเช้าครับผม อ่า นี่กบตัวหนึ่งครับ คอตัวงาม สองเลยงาม นอกนั้นก็เป็นหมูน้อยๆครับผมนี่ สามสี่ตัว นั่นก็นี่จะปลาตายครับตัวน้อยๆอ่ะมาเบิ่งผลงานเลยพี่น้อง นะครับ ปลา ใส่สวยๆตัวตัวใหญ่โอ้ยเสียดายครับ ตายอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไหมพี่น้อง เริ่มบูใหญ่ครับโอ้ยตายซ้ำ ขนาดตัดเสือกเบ็ดอยู่ตัดเข้าเบ็ดก็ตายมัน ตายสองเลยตัวใหญ่ อามันแล้วครับผมใส่ของไอ้ยัน เมืองของนายพันสายยันมันครับ เมืองห่วยพี่น้อง น้ำไหลวุ่นวันวันอยู่ครับหมานอยู่ครับอู้ หลายอยู่ ใส่งามๆเลยครับนี่นายพัน หมานกันทุกคนครับมากันสองคนละมือนี้ สำหรับเช้านี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ